ใครใส่รองเท้าคู่นี้ได้ ฉันจะพาไปทานอาหารฟรี แล้วถ้าเป็นนี่ล่ะ
ไม่อะคุณ
เสร็จแล้ว พอได้แล้วเห็นอยู่ว่ามันครับตาฉันบ้าง
โอ๊ย ต่อไปก็ ตาเธอละ
ไม่อะ
ฉันจะให้เธอเพิ่มอีก ถ้าเธอยอมใส่รองเท้าแล้วไปกับฉัน ฉันจะให้พวกเธอเพิ่มเป็น5เท่า
ขอร้องล่ะทำเพื่อพวกเราเถอะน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 ะ
ก็ได้ เห็นแก่พวกเธอที่บุญคุณกับฉันนะ
ลุกขึ้น แล้วไปกับฉัน อะไรของเธออีกล่ะ
ไหนคุณบอกว่าจะให้พวกเราอีก5 เท่าไง ช่วยรักษาสัญญาด้วยเราฉันจะไปกับคุณ
ไปได้ละ
คุณคะ แค่มาทานอาหารน่ะทำไมต้องแต่งตัวจัดเต็มขนาดนี้ด้วยล่ะคะ
ร้านอาหารที่เนี่ยเป็นร้านอาหารระดับ5ดาว เธอคิดว่าจะแต่งตัวมายังไงก็ได้งั้นเหรอ อีกอย่าง ที่เราต้องแต่งตัวดีเนี่ยเพราะว่าเรามีแขกคนสำคัญ
แขก ใครอะคะแล้วทำไมคุณถึงไม่บอกฉันก่อนอะ
เธอไม่ต้องอยากรู้หรอก ฉันจ่ายเงินเธอไปแล้ว เธอเงียบแล้วก็ทำตามที่ฉันบอกก็พอ เข้าใจไหม
ไวน์แดงสูตรพิเศษจากทางโรงแรมครับ
มาแล้วค่ะคุณเบย์สวัสดีค่ะ
เจอตัวมันแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ แกแน่ใจนะ ว่าใช่มันจริง
ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันครับว่าใช่คนเดียวกันหรือเปล่า ตอนแรกก็คิดว่าใช่ แต่เหมือนเธอจะไม่รู้จักผมครับ
ๆฉันรู้แล้ว ว่าจะพิสูจน์ยังไง ว่าใช่มันหรือเปล่า หยิบรองเท้าคู่นั้นมา ต้องขอโทษคุณเบย์ด้วยนะคะที่มาช้าแล้วปล่อยให้คุณเบย์รอนาน
ไม่เป็นไรหรอกครับ ไหนๆเนี่ยคุณก็พาตัวมันมาได้แล้ว
อย่าลืมที่เราตกลงกันไว้นะคะคุณเบย์ หนี้สินทั้งหมดของฉัน10 ล้านที่คุณเบย์บอกว่าจะ ยกให้
ผมไม่ลืมหรอกครับ นางนั่นเนี่ยทำกำไรให้ผมมากกว่าเงินทั้ง10 ล้านนะครับ
เออ <coughs> ขอโทษนะคะพอดีว่าฉันหิวอะค่ะ
ไม่เป็นไรครับ รับไวน์ไหมครับ
เออไม่ค่ะฉันไม่ดื่มแอลกอฮอล์อะ
ลองชิมดูหน่อยสิครับ
ก็ฉันบอกว่าไม่ไงคะ
คุณกำลังตกอยู่ในอันตราย
หมายความว่าไงอะคะ
คุณรู้จักสองคนนี้ได้ไงครับ
เออคือ ที่จริงฉันก็ไม่รู้จักสองคนนั้นหรอกค่ะแต่ว่าผู้หญิงคนนั้นอะเขาจ้างฉันให้มาทานอาหารที่นี่อะ
คุณรีบหนีไปซะ ขอโทษครับคุณลูกค้า ผมไม่ได้ตั้งใจครับ เดี๋ยวผมว่าคุณลูกค้าไปล้างตัวที่ห้องน้ำก่อนดีกว่าครับ
เดี๋ยว จะไปไหนอะ
คือว่า ผมทำไวน์หกใส่คุณลูกค้านะครับ ก็เลยจะพาคุณลูกค้าไปล้างตัวที่ห้องน้ำครับ ขอตัวกันนะครับ เชิญทางนี้ครับ ระวังนะคุณ คุณครับ ผมว่าคุณรีบหนีไปก่อนเถอะนะครับ ก่อนที่พวกนั้นจะเอาคุณไปขายอะ
หมายความว่าไงคะว่าฉันไม่ขายอะ
ก็ไอ้ผู้ชายคนนั้นน่ะ มันเป็นมาเฟียค้ามนุษย์ครับ
ฮะ แล้วคุณรู้ได้ไงคะว่าผู้ชายคนนั้นเป็นมาเฟียค้ามนุษย์อะแล้วเขากำลังจะเอาฉันไปขายอะ
คือผมอธิบายให้คุณฟังตอนนี้ไม่ได้หรอกนะครับ เอาเป็นว่าคุณรีบหนีไปก่อนเถอะนะครับ ก่อนที่พวกนั้นจะรู้ตัว
เฮ้ย รีบไปไหน
แกจะไปไหนอะ
คือฉันกำลังจะกลับแล้วค่ะ
อย่าลืมสิ ว่าแกเอาเงินฉันไป แกจะไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น
นี่คุณครับ คุณไม่ควรหลอกคนอื่นมาทำอะไรแบบนี้นะครับ
แล้วแกมายุ่งอะไรด้วย
ถ้าคุณไม่อยากโดนตำรวจจับเนี่ย ก็ปล่อยเธอไปเถอะครับ
ตำรวจจับเหรอ จับฉันข้อหาอะไร ฉันว่านะ แกเนี่ยคงเข้าใจผิดแล้วแหละ ฉันกับนางเด็กเนี่ยเรารู้จักกัน
ไม่จริงนะคะฉันเป็นแค่ขอทานที่ถูกจ้างมาก็เท่านั้นเองค่ะ
น้ำว้า เลิกโกหกคนอื่นได้แล้ว นี่เธอกำลังทำให้คนอื่นเนี่ยเข้าใจฉันผิดอยู่นะ
เมื่อกี้ คุณเรียกฉันว่าน้ำว้าเหรอคะ
ก็ใช่ไง เธอไงน้ำว้าเธอเป็นลูกสาวบุญธรรมของฉัน
จริงเหรอครับคุณ
ไม่จริงนะคะฉันไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้กำลังพูดถึงเรื่องอะไรอยู่อะ
ฉันพูดเรื่องจริง ถ้าไม่เชื่อเนี่ย ก็ดูหลักฐานนี่
นี่มันอะไรกันอะแล้ว ฉันมีรูปคู่กับคุณตอนไหนอะ
ฉันว่าเรารีบเข้าไปข้างในกันเถอะไป ไป
ไป ไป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 
น้ำว้าบอกให้หยุดไงหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
อย่าตามมานะ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
คุณหนู
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่แกคิดจะทำอะไรอ่ะ
ฉันจะไม่ยอมให้คุณมาบังคับฉันอีกต่อไปละ
นี่นางน้ำว้า แกกล้าขัดคำสั่งฉันเหรอฮะอีเด็กอกตัญญู
ถึงคุณจะเลี้ยงฉันมาแต่คุณก็ไม่มีสิทธิ์ขายฉันให้กับใครหน้าไหนทั้งนั้นฉันเป็นคนไม่ใช่สิ่งของ
นางน้ำว้า แกกล้าเนรคุณฉันเหรอ
ลาก่อนค่ะ ฉันจำได้แล้ว คุณคือคนที่จะเอาฉันไปขายกับไอ้มาเฟียนั่นน่ะ
นี่ ความจำแกกลับมาตอนไหนวะเนี่ย โหยเกือบสำเร็จแล้วเชียว
ส่งตัวผู้หญิงคนนี้มาให้ฉัน ไม่ว่ายังไงมันก็ต้องไปกับฉัน
ไม่มีทาง ฉันจะไม่ยอมไปไหนกับแกทั้งนั้น
ฉันไม่ได้ขอ แต่ฉันสั่งมานี่
หยุดเดี๋ยวนี้นะครับ
นี่แกเป็นใครวะมายุ่งอะไรด้วยเนี่ยอยากตกงานนี่ไง
ยังไงผมก็ต้องยุ่งครับเพราะผมปล่อยให้คุณพาเธอไปไม่ได้
พูดอย่างนี้เนี่ย สงสัยอยากได้ลูกตะกั่วสักนัดละ
เฮ้ยเฮ้ย วางปืนซะถ้าไม่อยากโดนเป่า วาง แกนั่นแหละ วางปืนลงซะ
นี่ พวกแกเป็นใครวะทำไมถึงมีปืนอ่ะ
พวกแกโดนจับแล้ว ข้อหาค้ามนุษย์ ตอนนี้ทางตำรวจได้รวบรวมหลักฐานไว้หมดแล้ว
แม่งเลยโดนจับจนได้
คุณตำรวจคะ ฉันไม่เกี่ยวนะคะ ฉันไม่รู้เรื่องค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปล่อยนะเว้ยบอกให้ปล่อยไง ปล่อยสิ
ทำไมจะไม่เกี่ยว คุณนั่นแหละ ตัวดีเลย คุณตำรวจคะ ฉันขอแจ้งจับผู้หญิงคนนี้อีกรายค่ะ ข้อหาบังคับและหลอกลวงฉันเอาไปขาย
อีนางน้ำว้า อีเด็กเนี่ยแล้วคุณ
บุญคุณของคุณอ่ะ มันหมดไปตั้งแต่คุณจะเอาฉันไปขายใช้หนี้แล้วล่ะค่ะ
ปล่อยเว้ย เอากระเป๋า เฮ้ย กระเป๋าฉัน เอากระเป๋าฉันคืนมาเฮ้ย
ไหนมาดูสิ มีอะไรบ้าง เงิน หูยสองปึกเนี้ย200,000ได้เลยมั้ง โชคดีจังไว้กูนี่
ค่าจ้างหนูค่ะ ตามสัญญาที่พี่บอกจะให้หนูครึ่งหนึ่ง
อะไรวะ ใครไปสัญญาแกตอนไหน
ก็พี่ไงที่พี่บอกว่าถ้าหนูช่วยพี่ พี่จะให้ค่าจ้างหนู
เฮ้ย มั่วเลยหนูค่าจ้างอะไร ฉันไม่เคยพูด
อ้าวพี่แบบนี้มันโกงกันนี่น่ะ เอาเงินค่าจ้างหนูมาเลยนะ
ไม่เว้ย
เอามานะ เอาเงินค่าจ้างหนูคืนมา เอามา
เฮ้ยหยุดนุ้ย ฉันไม่แบ่งอะไรให้ใครงั้นน่ะ แกอยากโง่ฉันหลอกเองทำไมวะฮะ
โอ๊ย
จะตามมานะเว้ยไม่งั้นอ่ะไม่ได้โตแน่ เฮ้ย บายบาย
โห โดนหลอกจนได้
เฮ้ยชืบน้องบิว จะรีบไปไหนจ้าอยู่คุยพี่กันสิ
ฉันจะไปไหนเนี่ยมันก็เรื่องของฉันอีกอย่างนะฉันไม่มีเวลามาคุยกับคนอย่างนายหรอกหลบไป
นี่เดี๋ยวก่อนเฮ้ แต่วันนี้ พี่มีเงินเยอะนะ น้องบิวอยากไปกินอะไรอยากไปไหนอ่ะเดี๋ยวพี่จะพาไปหมดเลยจ้า
ฉันบอกว่าให้ถอยไปไงฉันรีบ
ถอยไปโอ้ย โหย อะไรวะ สาวเงินมันเยอะขนาดนี้ยังเมินอีกเหรอโธ่ แต่มีเงินละไม่ง้อก็ได้วะ สวยแล้วยิง สวย
ทำบุญทำทานด้วยค่ะ โอ๊ยหิวจัง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
เฮ้ย เด็กที่ขโมยกระเป๋าฉันเมื่อวานนี่ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ จะไปไหนฮะนางเด็กขี้ขโมย
หนูขอโทษค่ะ ปล่อยหนูไปเถอะนะคะ หนูโดนหลอกให้ทำ หนูขอโทษค่ะ
หมายความว่าไงโดนหลอกให้ทำ
พี่เขาจะให้หนูช่วยขโมยของ แล้วก็จะให้ค่าจ้างหนู หนูไม่มีข้าวกิน หนูก็เลยต้องยอมทำ แต่สุดท้ายก็โดนหลอก พี่เขาเอาเงินไปหมดเลย ไม่เหลือให้หนูสักบาท หนูก็เลยต้องมานั่งขอทานอยู่ตรงนี้ไงคะ
เหรอ แล้วหนูรู้ไหมว่าไอ้คนที่มันให้หนูมาขโมยของอ่ะมันอยู่ที่ไหน
รู้ค่ะ
ดี ถ้าอย่างนั้นเนี่ยหนูร่วมมือกับพี่ แล้วพี่จะไม่เอาเรื่องหนูตกลงไหม
ตกลงค่ะ
น้องบิว นี่ พี่ฝันไปป่ะจ๊ะเนี่ย น้องบิวมาหาพี่ถึงที่เลยเหรอ
ไม่ได้ฝันไปหรอกจ้ะพี่มด
อ๋อ เว้ยไม่ได้ฝันจริงๆด้วยอะ ว่าแต่วันนี้ลมอะไรหอบน้องบิวมาหาพี่ถึงนี่จ๊ะเนี่ย
คือว่า ฉันอยากจะมาขอโทษพี่มดอะจ้ะเรื่องที่เมื่อวานฉันเมินพี่พอดีว่าฉันติดธุระด่วนอะจ้ะพี่มดขอโทษนะ
อืม เรื่องนั้นน่ะ ไม่เป็นไรหรอกจ้า <laughs> ว่าแต่วันนี้บิวมาหาพี่ถึงนี่เนี่ย เรื่องแค่นี้เองเหรอ
อ๋อ เปล่าหรอกจ้ะพี่มดฉันมาคิดคิดดูแล้วอะพี่มดก็ตามจีบฉันมาตั้งนานแล้วอะฉันก็เลยอยากจะลองให้โอกาสพี่ดู
น้องบิว น้องบิวจะให้โอกาสพี่จริงๆเหรอนี่ พี่ไม่ได้หูฝาดไปใช่ไหม
จริงสิจ๊ะแต่ว่าฉันมีข้อแม้นะพี่มด
ข้อแม้ ข้อแม้อะไรเหรอจ๊ะ
ก็ถ้าเราสองคนคบกันจริงๆเนี่ยฉันอยากมั่นใจก่อนนะจ๊ะว่าพี่จะดูแลฉันได้จริงๆ
เรื่องนั้นน่ะน้องบิวไม่ต้องห่วงเลยนะพี่สัญญาเลยว่าพี่จะดูแลน้องบิวเนี่ยเป็นอย่างดีเลยน้องบิวอยากได้อะไรนะพี่จะซื้อให้ทุกอย่างเลยจ้า
ถ้างั้นเนี่ยพี่มดช่วยอะไรฉันหน่อยได้ไหมจ๊ะคือว่าฉันติดหนี้ธนาคารที่กู้มาเปิดร้านอยู่100,000อะจ๊ะ พี่มดพอจะหาให้ฉันหน่อยได้ไหมอะเออคือฉันขอยืมนะจ๊ะแล้วถ้าฉันมีเนี่ยฉันจะทยอยคืนให้จ้ะ ไหนพี่มดบอกฉันว่าถ้าฉันอยากได้อะไรเนี่ยก็ให้บอกพี่ไงจ๊ะนี่ฉันไม่ได้ขอพี่ฟรีๆนะจ๊ะฉันขอยืมนะช่วยฉันหน่อยนะ
เอาวะ อยากได้เมียก็ต้องลงทุนหน่อย โชคดีที่ขโมยเงินได้ตั้ง200,000 <laughs> ได้จ้าพี่ช่วยน้องบิวนะ แต่น้องบิวรอพี่แป๊บหนึ่งนะจ๊ะเดี๋ยวพี่เข้าไปเอาเงินมาให้ เอ๊ะหรือว่าจะเข้าไปเอาด้วยกันดีนะ <laughs> เราเล่นจ้ะเดี๋ยวพี่เข้าไปเอาเงินมาให้นะ
จ้ะ
รอแป๊บนะจ๊ะ ชึบ <laughs> นี่จ้ะน้องบิว
โอ้ พี่มด พี่ไปเอาเงินเยอะขนาดนี้มาจากไหนจ๊ะ
คือ <laughs> จะได้มาจากไหนไม่สำคัญหรอกจ้ะพี่มีวิธีหาให้น้องบิวได้กันแล้วกัน
แล้วไอ้วิธีหาเงินของพี่เนี่ย มันวิธีไหนเหรอจ๊ะ
<laughs> แล้วน้องบิวจะรู้ไปทำไมล่ะจ๊ะ
ก็ฉันเห็นพี่มดอยู่เฉยๆอะ ไม่ได้ทำงานทำการอะไรเลยอะจ๊ะแล้วพี่จะหาเงินมากมายขนาดนี้มาได้ยังไงอะ พี่ไม่ได้ทำอะไรที่มันผิดกฎหมายใช่ไหมจ๊ะ
นี่บิว พูดอย่างเงี้ย หมายความว่าไง บิวหาพี่ไปขโมยเงินมาเหรอ
อุ๊ย ฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะพี่ ทำไมพี่ถึงร้อนตัวขนาดเนี้ย เอ๊ะ หรือว่าพี่ไปขโมยเงินเขามาจริงๆ
นี่บิว ถ้าพูดงี้นะเอาเงินพี่คืนเลย
เฮ้ย เงินนี่มันไม่ใช่ของพี่นะ
นี่บิว บิวพูดอย่างนี้หมายความว่าไง บิวรู้อะไรมา
ก็เงินเนี่ยมันไม่ใช่เงินของแก แกไปขโมยเงินพี่สาวฉันมาไง
อะไรนะ นี่บิวพูดอะไรอะ เงินพี่สาวอะไร
แกได้ยินไม่ผิดหรอก ฉันเนี่ยเป็นพี่สาวของบิว แล้วก็เป็นคนที่แกเนี่ยขโมยกระเป๋าของฉันไป แล้วก็มีเงินอยู่ในนั้นไง เมื่อวานเนี้ย นี่หนูแน่ใจนะว่าใช่หมอนี่แน่อะ ที่มันขโมยกระเป๋ากับเงินของพี่ไปอะ
ใช่ค่ะ คนนี้แหละค่ะ หนูเอาหัวเป็นประกันเลย
พี่แอน พี่โทรตามให้ฉันมาที่นี่ทำไมเนี่ย
บิว พี่เจอไอ้หัวขโมยเนี่ยที่มันขโมยกระเป๋ากับเงินของพี่ไปแล้ว นู่นไง
เฮ้ย นั่นมันไอ้มดนี่
บิว แกรู้จักมันด้วยเหรอ
รู้จักสิพี่แอน ไอ้หมอเนี่ยมันตามตื้อฉันมา2 เดือนแล้ว ตั้งแต่ฉันย้ายมาขายของที่เนี่ย แต่ว่าฉันไม่เล่นด้วย เพราะว่าฉันไม่ชอบนิสัยมันอะไม่คิดเลยนะ ว่ามันเนี่ยจะเป็นคนที่ขโมยเงินพี่ไปอะ อ๋อ ถึงว่าแหละ เมื่อวานเนี่ยมันเอาเงินมาอวดฉันเยอะเชียว ที่แท้เนี่ยมันก็เป็นคนขโมยเงินพี่มานี่เอง
บิว แกบอกว่ามันตามตื้อแกมา2 เดือนแล้วใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นเนี่ย แกไปหลอกเอาเงินกับมันเนี่ยมาคืนพี่หน่อยสิ เดี๋ยวพี่โทรแจ้งตำรวจ
โอ๊ย ไม่รู้ว่า จะช่วยได้หรือเปล่านะ ลองดูก็แล้วกัน
นี่แกสองคนเป็นพี่น้องกันเหรอ แล้ว ทำไมไม่บอกแต่แรกวะ
ถ้าบอกตั้งแต่แรกเนี่ย ก็ไม่สนุกอะดิ ไม่งั้นเนี่ย ฉันจะหลอกเอาเงินมาคืนพี่สาวฉันได้ยังไงอะจ๊ะ
คุณตำรวจคะ จับมันเข้าคุกไปเลยค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยปล่อยผมนะคุณตำรวจผมจะถูกจับอ่ะ
เดี๋ยวหนูช่วยไปเป็นพยานให้เองค่ะคุณตำรวจ
นี่มึงเด็กบ้านี่แกร่วมมือกับสองคนนี้เหรอ
ก็ใครใช้ให้พี่มาหลอกหนูก่อนล่ะ พี่ก็ต้องเจอแบบนี้แหละ
ไปไอ้ไอ้เด็กบ้า
เย้ เก่งมาก